หาซอกต้องโดนครับมันมาอยู่ข้างพี่ นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เรียบร้อย โอเคครับผม มันมาแต่ทางคุณพี่น้องใส่ไปปากท้องคุณมันขาบมากพี่เลย โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนูกำลังเท้าๆครับผม รุ่นกำลังเท้าๆครับ โอ้ ใส่ไปดีนี่ บ่ผ่านเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมสิเสียบลงให้เบิ่ง นี่ครับ บ่ผ่านเลยนะ ใส่ไปหลอดนี่ ไม้กับมองเก้านี่แหละพี่น้อง ข้างทางคือเก่านี่ หมองเก่าครับ บ่มีผาดเลยครับพี่น้อง หนูมาแต่ไสบ่เบิดจักเทื่อครับ เออแปลกแปลกครับพี่น้อง ใส่ไปปากทอ ข้างหนึ่ง สมมุติหมองนี้เป็นท่อเนาะพี่น้องเนาะหุ่นไปสอด ปากท่อทางพุ่นนะครับผมหาซอกบ่อย่างไง โอ้เอาเอาเอามันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นคลิปสั้นๆครับผมลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ว่าสิบ่ลงแล้วล่ะครับ มันหาซอกเหี่ยวบ่เห็น นึกว่ามันหมาคาบไปแล้วพี่น้องมันอยู่ข้างทางใกล้ๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ยังคงความหมานคือเก่าแหละพี่น้องเดี๋ยวครับผม